สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลชัยเช่นเคยครับ วันนี้พามาดูเจ้า REBEL หนึ่งพันหนึ่งร้อย เกียร์ ดี ซี ที ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาดูฟีเจอร์กันว่ามีอะไรบ้างครับ ตัวนี้มาพร้อมกับคันเร่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Cruise Control นะครับ ระบบเกียร์ ดี ซี ที นะครับ สามารถปรับปุ่มเป็น manual ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็น manual ลูกค้าสามารถ shift เกียร์ได้ตรงนี้นะครับ อันนี้เพิ่มเกียร์นี้ลดเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น parking brake นะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ โช้คหน้าจะเป็น telescopic ครับ สามารถปรับระดับ rebound ได้นะครับ แล้วก็โช้คหลังเป็นโช้คคู่ครับ นี่ฮะ มี sub tank ด้วยนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ ร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซีครับ ระบบเกียร์ ดี ซี ที ซึ่งจะเป็นบล็อกเดียวกันกับ Africa Twin นะครับ ให้แรงต้นที่จัดจ้านเสียงที่ดุดันนะครับ นี่ฮะล้อหน้าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมนี่ฮะ หน้าจอไฟหน้าก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์สี่ดวงแบบนี้นะครับหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ แล้วก็ก็คือมี gift voucher ให้ สองหมื่น บาท พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งทะเบียนพรบพร้อมเอเช็คระยะฟรี หมื่นแปดพัน กิโลเมตร หรือ สาม ปีนะครับ สนใจก็ติดต่อเซลชาได้เลย ดาวน์เริ่มต้นเพียง สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ นี่ฮะ หล่อมากครับผม สนใจก็ทักได้เลยนะครับ